ล้ำหน้าโชว์
ระบบบีบอัดวิดีโอเวอร์ชันใหม่มาแล้วครับ H.266 บีบวิดีโอ 8K ให้มีขนาดเท่าไฟล์ 4K ข่าวนี้นะครับอธิบายยากนิดหนึ่งต้องให้ความรู้คุณผู้ชมเข้าไปด้วยนะครับในโลกเราเนี่ยทุกวันนี้ไฟล์วิดีโอที่เราใช้กันอยู่นะครับมันจะมีนามสกุลต่างๆใช่ไหมอย่างเช่น MOV MP4 ในไฟล์ MP4 แต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะมีตัวบีบข้อมูลที่จะทำให้วิดีโอชิ้นนั้นน่ะมันมีขนาดเล็กลงแต่ยังมีความคมชัดอยู่เพื่อให้ไฟล์มันขนส่งได้ง่ายแล้วก็เปิดปิดได้ง่ายตัวนั้นแหละเขาเรียกว่า encoding นะครับ encoding เนี่ยมีหลายยี่ห้อมากๆแล้วแต่ว่าผู้ผลิตกล้องผู้ผลิตซอฟต์แวร์ตัดต่อจะ support encoding ยี่ห้อไหนที่นิยมมากที่สุดในช่วงที่เราใช้วิดีโอระดับ Full HD กันก็คือ MPEG-4 H.264 นะฮะหรือว่าตัวย่อมันคือ AVC ถ้าเป็นพวกกล้องถ่ายวิดีโอสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีคำว่า AVC HD อันนี้คือถ่ายเสร็จปุ๊บบีบอัดเป็น MPEG-4 ด้วย encoding ของ H.264 แล้วจะมีขนาดไฟล์ที่เล็ก เปิดง่ายคมชัดใช่ไหมฮะเราใช้ MPEG-4 แบบ H.264 กันนานมากหลายปีจนกระทั่งโลกเราพัฒนาขึ้นมาเป็นระบบ 4K ความละเอียดสูงเราก็ต้องมีระบบบีบอัดเพิ่มขึ้นมาใหม่อีกเพราะว่า H.264 ถ้าใช้กับ 4K ขนาดไฟล์เริ่มเทิมเลยใหญ่มากเขาก็เลยมีการออกเวอร์ชั่นใหม่ของ H.264 เป็น H.265 หรือตัวย่อ HEVC นี่ HEVC มีมานานแล้วนะ H.265 เนี่ยมีมาตั้งแต่ iPhone 10 เนี่ยตัวเนี้ย สักประมาณ3ปีมาได้แล้วแต่ไม่ค่อยมีคนนิยมใช้เลยสังเกตไหม มันแปลกนะเฮ้ยทำไม H.265 ไม่ค่อย support เลยยุคแรกๆนะผมได้ iPhone 10 ตัวนี้มานะโหนี่เครื่องนี้ใช้มา3ปีแล้วเนี่ยทำไมใช้ได้นานขนาดนี้วะ <laughs> ถ่ายวิดีโอแรกๆลืมตั้งค่ามันเป็นตั้งเป็น HEVC อ่ะถ่ายมาบรรลัยเลยไม่รู้ไปตัดตรงไหนเสียบเข้าโยนเข้าโปรแกรมตัดต่อโปรแกรมตัดต่อถีบออกมาเลยอะไรของแก <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยเดือดร้อนกันไปทั่วต้องไปถ่ายใหม่ปัญหาของ H.265 คือมีคนเขาบอกว่าค่า license มันแพงที่คนเขาไม่ค่อยใช้กัน มันมีปัญหาว่าไอ้เจ้าของ H.264 เนี่ยมันเห็นว่าตัวมันเองได้รับความนิยมมากพอออก H.265 มันก็โลภไงมันอยากจะรวยมหาศาลมันก็ไปโขกค่า license นะใครจะเอา H.265 ไปใช้ในแอปของตัวเองเนี่ยก็ต้องคิดแพงๆก็เลยไม่ค่อยมีคนใช้ ขนาดยักษ์ใหญ่ระดับโลกนะระดับแบบใครอะ Google Facebook YouTube เขายังไม่อยากไปเสียค่า encoding H.265 มาใช้เลยเพราะอะไรมันแพงมันโขกเราเกินความจำเป็นเขาถึงขนาดกับรวมตัวกันนะหลายๆบริษัทชั้นนำของโลกเนี่ยรวมตัวกันปุ๊บทำ encoding เองครับมันจึงมีข่าวมาว่าเนี่ย YouTube เปลี่ยน encoding ใหม่แล้วนะเป็นระบบ AV1 นี่ที่ทุกคนล้อๆกันนะอีกหน่อยเราก็คงโพสต์วิดีโอคลิป AV อะไรกันง่ายขึ้นไม่เกี่ยวมันเป็นชื่อของ encoding นะ Netflix ยังใช้เลย แล้วก็ Google ก็ใช้นะครับ Facebook ก็ใช้ด้วย เพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปจ่ายเงินให้ H265 ทีนี้บริษัทที่เขาผลิต H265 เขาถึงเวลาแล้วเขาต้องออก H266 นะฮะตัวใหม่ บริษัทชื่อออกเสียงยากมากเลย Fraunhofer นะฮะผมอ่านครั้งเดียวพอ <laughs> เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยพอเราจะออก H266 เนี่ยเราต้องทำการบ้านแล้ว เพราะว่าเราผิดพลาดจาก H265 เราโลภมากไปหน่อย คราวนี้เราเลยต้องไปหาพันธมิตรครับ จับเซ็นสัญญาไว้เรียบร้อยเลย ว่าจะใช้ H266 นะฮะก็ทำให้น่าคิดว่า H266 ตัวนี้เนี่ยออกมาเพื่อที่จะบีบอัดยุควิดีโอ 8K ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ 8K แล้ว เริ่มมีกล้องหลายตัวถ่าย 8K ได้ มันต้องบีบอัดวิดีโอให้เล็กลง แล้วเอาไปใส่โปรแกรมเปิด play วิดีโอดูก็ต้องง่ายไหลลื่น ใส่ตัวแกรมตัดต่อก็ต้องตัดได้ Fraunhofer ก็เลยไปจับเซ็นสัญญาไว้หลายเจ้าเลยนะครับ เพื่อรองรับวิดีโอแบบ 8K ไว้ มีใครบ้างที่เซ็นสัญญากับ H266 แล้ว Apple นี่ iPhone 12 ที่จะเปิดตัวปลายปีนี้นะฮะ แล้วไม่ใช่เดือนกันยาด้วยนะ เพราะว่าชิป Wi-Fi ยังไม่ได้สั่งเลย <laughs> ก็น่าจะเปิดสักประมาณเดือนพฤศจิกธันวา แต่ที่แน่ๆ iPhone 12 อาจจะถ่ายวิดีโอ 8K ได้ แล้วก็ใช้ encoding H266 เฮ้ยที่ของใหม่ของใหม่ คนต่อมาคือ Ericsson มือถือ Ericsson ไม่มีแล้วนะ Sony Ericsson ไม่มี แล้วเอาไปใส่อะไร เอาไปใส่ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์เหรอ นะฮะ น่าคิด Intel โห ถ้า Intel Support H266 อยู่ใน CPU เลย มีตัวถอดรหัส encoding อยู่ใน CPU เลย ซอฟต์แวร์หลาย ๆ ตัวบน PC ก็จะสบายเลยครับ เราสามารถใช้ตัดต่อได้ แสดงว่าแพลตฟอร์ม H266 นี่อาจจะเกิดนะ อาจจะเกิด นี่ หัวเว่ยก็เอาด้วย Microsoft ก็เอาด้วย Qualcomm โอ้โห จบครับ ถ้าบน PC Intel ลงนะ Apple ลง เครื่อง Mac เครื่อง Windows ใช้ได้ Qualcomm ลง เหลือแค่ MediaTek จะลงไหม ถ้าลงปุ๊บนะ มือถือก็ใช้ได้แทบทุกเครื่อง ผ่านเลยครับนะฮะ สุดยอดเลย Sony ก็เอานี่ PlayStation 5 อาจจะมี H266 ก็ได้ นี่ ใครจะรู้ <laughs> นะฮะ สุดยอดมากเลยนะนี่เป็นการเตรียมแผนเอาไว้ว่าข้อผิดพลาดจากครั้งที่แล้วต้องไม่เกิดขึ้นอีก นี่คือตัวอย่างหนึ่งครับของการทำธุรกิจ คือถ้าคุณคิดว่าคุณจะได้กำไรหรือว่าโด่งดังจากเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วคุณจะไปหลอกเอาเงินคนต่อหลังจากโน้นอะไรเงี้ยอย่าทำเด็ดขาดครับ อย่ามาแบบเปิดรับบริจาค อย่ามาแบบขอโทษแล้ว jump cut 200 ทีเลยไม่เอาไม่เอา
ล้ำหน้าโชว์
สนับสนุนโดย TT Pass บริการ Power Supply สำรองใช้โดย TT Thermaltake DTM DTA ครบวงจรด้าน Engineering Software AIS NextG เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุปกรณ์ network จาก King IT Gadget ขั้นเทพ โดยเทพ Gadget The Digital STM ศูนย์รวมอุปกรณ์กล้องแบรนด์ชั้นนำ